สวัสดีค่ะพี่น้องชาว เฟซบุ๊ก และชาวซูเปอร์แคมนะคะวันนี้ก็มาพบกับครัวกลีบทองนะคะแต่ครัวกลีบทองวันนี้ย้ายมาอยู่ที่โรงโชว์ไซมอนภูเก็ตคาบาเร่นะครับ ภูเก็ตคาบาเร่ค่ะบางคนไม่รู้ว่าทำงานอะไรจะบอกว่าทำงานอยู่ที่ภูเก็ตเอ่อ อะไรอะเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเป็นคาบาเร่เป็นนางโชว์นะคะวันนี้เราจะมาทำเพราะวันนั้นน่ะเอ่อน้ำพริกเกลือเจใช่ไหมคะหลายคนอาจจะเคยเห็นสูตรไปแต่ยังไม่รู้ว่าทำยังไงนะคะอันนี้คือกะปิบิเจนะคะที่ใส่ไปวัตถุดิบง่ายๆเลยค่ะนี่ค่ะซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายแดง พริกป่น เกลือค่ะนะคะวันนี้ผลไม้ที่เราจะมาจิ้มคือ มะขามกับมะเฟืองค่ะมะขามอ่อนนะคะน้ำลายแตกฟองสุดฤทธิ์ขั้นตอนง่ายๆมาดูที่ชามเลยค่ะใส่กะปิไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะนะคะ ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือนะคะใส่พริกป่นนะคะลงไปค่ะ หน่อย แล้วก็ ใส่ซีอิ๊วขาวบอกก่อนว่าใส่ซีอิ๊วขาวเนี่ยใส่ไปทีละนิดนะคะสำหรับคนที่ยังไม่คล่องมือ เดี๋ยวค่อยเติมเรื่อยๆเพราะว่าอาจจะเค็มนะคะ ค่ะอย่างนี้ค่ะแล้วก็คนอย่างนี้เห็นไหมคะคนคนอย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะอืมโอเคค่ะขอเวลาคนแป๊บหนึ่ง ถูกไหมคะ มาเลยนะ เป็นอันเสร็จนะคะ คือถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกให้เผ็ดเยอะๆแล้วแต่เราถ้าสำหรับคนที่คิดว่าทำไม่เป็นให้เติมซีอิ๊วขาวทีละน้อยนะคะเราก็ค่อยชิมค่อยชิมเดี๋ยวมันจะเค็มไปนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบกินปลาร้าก็ใส่ปลาร้าเจได้นะคะเพราะว่าแล้วแต่นะคะแต่อันนี้ไม่ใส่ค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานนะคะเราขอจัดใส่จานนิดนึงแป๊บนึงค่ะโอเค ค่ะ จัดใส่จานเลยค่ะ อืม ทำง่ายๆค่ะไม่ยากเลยนะคะ มีปลาร้าเจใส่ปลาร้าเจไปด้วยนิดนึง อืม หนึ่งนะครับเสร็จเสร็จเสร็จ อืมโอเค นะ โอเคค่ะนะคะตามคำขอนะคะน้ำพริกเกลือเจค่ะ ถ้าสมมติว่าทำง่ายๆถ้าคิดว่าตัวเองทำไม่เป็นให้ใส่วัตถุดิบที่เป็นแบบพวกพวกเกลือพวกซีอิ๊วเนี่ยอย่างละนิดก่อนอย่าเพิ่งไปใส่เยอะนะคะเพราะเพราะบางคนไม่คุ้นมือไงอาจจะทำให้รสชาติเนี่ยมันมันเสียจนกลับมาแก้ไม่ได้นะคะโอเคค่ะเป็นอันเสร็จนะคะ โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเจอช่วงชวนชิมค่ะ
สละอีแช่นร้อยเนาะ
มาค่ะมาค่ะ
พันหก สี่สี่สี่หก
มาชิมกันจ้ามาชิมกันจ้า
กินด้วย
มามามาเร็วมาเร็ว อืม
เจคิดแตกไหม
ไม่แตกจ้ะ นี่มะขามมะเฟือง
ชิมนี่ครับ
ชิมที่มะขามก็อ่ะรสชาติเป็นไงไม่เถื่อนมาก
เนาะ
มะขามอ่อน
ตามใส่น้ำปูได้ไหม
อืมได้ปลาร้าได้
มะเฟืองบ้านหนูนี่ซื้อมาหรือเปล่าเนี่ย
คือ
โอ้ยบ้านหนูเก็บได้เลยค่ะไม่ต้องห่วง
ก็หล่อนบ้านนอกอ่ะที่นี่ในเมืองนะ
ที่ทอมกรุงเทพ
อืม
อืม
รสรสมะขามรส
มันผสมไหมเปรี้ยงอ่ะ มันไม่เปรี้ยวเนาะ
ไม่ส้ม
อืม
ไม่เปรี้ยว อืม เออไม่เปรี้ยว
มันเปรี้ยวอร่อยอยู่
อืม
มะเฟืองไม่เปรี้ยวเหรอ
มะขามรส มะขามรส
บอกสิ
อืม
บอกสิมะเฟือง
เฟืองไม่เปรี้ยว
อืมมะขามรส
อืม
ลีแน่นอน
อืม
มะเฟืองหวานนะ
เฟืองหวาน อืม
มาถามพี่แป๊กไหม
อืมไม่แล้วไม่แล้ว
กินน้อยๆเป็นยาระบายใช่ไหม
ยาระบาย อืม โอเคคำหนึ่งได้ปิดคลิป